คะ
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะเพราะว่าเอ่ออันดับแรกเลยคือตั้งแต่ฟังเรื่องราวมาคืออินมากค่ะเพราะส่วนตัวแล้วเคยไปทางมูลนิธิมานะคะแล้วก็เห็นจริงๆว่ามีผู้ป่วยที่ที่เอ่อเขาเรียกว่ายากไร้เยอะมากอะค่ะแล้วพอเรามาได้ทำตรงนี้คือส่วนร่วมคือเราก็ผู้หญิงหนึ่งคนที่ยังไงก็ปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วต้องต้องแบบมีผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในเยอะที่บ้านมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเยอะมากจริงๆ เพราะว่าเขามีคอลเลกชันของตัวเองนะคะ เคยถ่ายละครด้วยกัน บางทีเธอก็จะมีมาฝากถึงที่กองถ่ายเลยนะคะ
ค่ะเอามาแบ่งปันกัน
ขอบคุณมากนะคะยังใส่อยู่ทุกวันนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะก็ยินดีมากๆค่ะ
ค่ะ หลังจากที่ได้ฟังที่มาที่ไปของโครงการนะคะแล้วก็ได้เห็นกิจกรรมของทางวาโก้รวมไปถึงได้เห็นเรียกว่าเป็นของที่ระลึกที่ทางอาจารย์โตนะคะ ได้ออกแบบแล้วเนี่ยอยากจะให้ทั้งสามท่านนี้นะคะ เชิญชวนให้ทุกคนได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการร้อยใจให้ไม่สิ้นสุดของเราค่ะเชิญค่ะ บางคนเวลาที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อย เราท้อทำไมงานเรามันยุ่งอย่างนี้ เรามัวแต่คิดว่าเราจะทำให้ตัวเองมีความสุขยังไง บางทีการที่คนเราจะมีความสุขมันง่ายมากเลยนะคะ มันอยู่ที่การที่เราเห็นคนอื่นมีความสุข เราก็จะรู้สึกว่า เออ เราเกิดมาเราอยู่แบบนี้ชีวิตเราก็ดีแล้วล่ะ เราได้แบ่งปันความสุขแล้วก็ได้แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นนะคะซานี้ล่ะคะ
ค่ะก็เอ่อสวัสดีว่าเป็นอีกอีกงานหนึ่งที่ดีมากๆเลยสำหรับผู้หญิงเรานะคะที่เราสามารถที่จะกลายเป็นผู้ให้ได้จากที่เราจะมีชุดชั้นในสวยๆแล้วเรายังสามารถเป็นผู้ให้ได้ด้วยค่ะก็ฝากเชิญชวนนะคะแฟนคลับหรือว่าทุกท่านนะคะที่รู้ข่าวสารนะคะลองช่วยกันค่ะเราเป็นส่วนหนึ่งได้แค่คนเล็กๆคนเดียวนะคะแต่ว่ารวมกันรวมพลังกันได้ค่ะ
พลังคนเดียวอาจจะเล็กนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรารวมกันนะคะ ก็จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ และพลังการให้ที่ยิ่งใหญ่ ก็จะเป็นผู้ที่มีความสุขนะคะ แล้วผู้รับก็จะรู้สึกว่ามีความหวัง แล้วก็ต่อชีวิตเติมชีวิตของเขาให้เต็มมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ช่วงนี้ขอบคุณทั้งสามท่านมากๆนะคะ อยู่กับเราบนเวทีก่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ช่วงต่อไปเดี๋ยวเราขออนุญาตให้ถ่ายภาพร่วมกันนะคะ จะได้ให้สื่อมวลชนร่วมกันประชาสัมพันธ์โครงการดีๆแบบนี้นะคะวาโก้โบชมพู ขอบคุณมากค่ะขอเสียง
นะคะระหว่างแฟนคลับอะไรเงี้ยไปที่นู่นกันแล้วก็เราก็เห็นค่ะการทำงานของแพทย์หรือพยาบาลต่างๆก็ต่างต่างคนก็ต่างช่วยกันแล้วก็ซันนี่เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเวลาเราไปตามโรงพยาบาลต่างๆแล้วเรารู้สึกว่าเราเห็นผู้ป่วยยากไร้เราจะรู้สึกว่าเหมือนไม่เท่าเทียมแต่ที่นี่ไม่ใช่นะคะคือเราไปดูจริงๆเรารู้สึกว่าเท่าเทียมแล้วแล้วเราเราก็ทุกคนพยาบาลทุกคนหมอทุกคนเห็นค่าของผู้ป่วยจริงๆมันเลยทำให้ซันนี่แบบอินมากๆกับการที่จะมาร่วมในครั้งนี้นะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าบางทีเราไปโรงพยาบาลเอกชนเราอาจจะเห็นความแตกต่างเลยว่า อ๋อ นี่เขา วี ไอ พี อันนี้เขาไม่ค่อยมีตังค์เขาก็จะอยู่ตรงนี้ไป แต่ว่าที่นี่เนี่ยอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ทางมูลนิธิก็ได้เล่าให้เราได้ฟังนะคะว่าปณิธานคือไม่ว่าคุณจะมีหรือไม่มีจนรวยแค่ไหนไม่สำคัญ เพราะว่าทุกคนคือคนไทยเหมือนกัน แล้วก็จะต้องได้รับการดูแลเหมือนกันเท่าเทียมกันทุกๆคนนะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ถือว่าเป็นปณิธานแล้วก็เป็นสิ่งดีๆที่เราควรจะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกันช่วยเหลือด้วยนะคะ วันนี้นะคะนอกเหนือจากจะมาร่วมงานกับเรามาแบ่งปันประสบการณ์แล้ว ยังจะมีมินิคอนเสิร์ตมาฝากกันด้วย
ใช่ค่ะเอาเพลงมาฝากเอาสักสามเพลงแล้วกันนะคะ
ร้องกี่เพลงอะ สักสามเพลงแล้วกันนะคะงั้นตอนนี้ขออนุญาตมอบหน้าที่นี้ให้กับซานิค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ